อันเนี้ยพยายามคัดของที่มันเป็นวินเทจ ที่หาดูยากๆที่หาดูยากๆเนี่ยเอามาให้ดูกันนะครับ อลิสคูเปอร์อันนี้ก็เป็นงานเจ็ดสิบนะป้ายลึกๆนะผมอยากจะให้ดูป้ายมากเลยแต่ผมเอาแบบไวๆเนาะนี่เนี่ยอันนี้เป็นป้ายเจ็ดสิบนะครับและที่สำคัญนะงานเจ็ดสิบเนี่ยเห็นไหมจะสกรีนสีเดียวอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะนะครับเห็นไหมเนี่ยนี่คืออลิสคูเปอร์ปีประมาณหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ดนะครับเนี่ยอลิสคูเปอร์นะปัจจุบันปีสองพันก็ยังมีเสื้อเสื้อทัวร์ของเขาอยู่เลยนะฮะอันนี้คืออลิสคูเปอร์ครับแล้วเป็นปกติยุคเจ็ดสิบเนี่ยนะครับ เนี่ยเทคนิคการสกรีนจะเป็นอย่างเงี้ย รุ่นเก่าๆเนี่ย นะผมถามหน่อย ลองดูนะ ดู feeling เสื้อคุณรู้สึกว่าเสื้อตัวเนี้ยเก่าไหม ดูเก่าไหมนี่อายุเสื้อมากกว่าเรานะสี่สิบห้าสิบปีนะคือบางทีเราไม่ต้องรู้ไม่ต้องมีความรู้นะไม่ต้องมีความรู้เรื่องเสื้อยืดวินเทจนะผมเอาให้แม่ผมดูแม่ผมบอกว่าเนี่ยเสื้อยืดสมัยแม่ ไม่รู้นะแม่ไม่ได้รู้นะฮะสมัยแต่ก่อนเนี่ยหยิบเสื้อผ้าบางไปตัวหนึ่งเนี่ย เอาไปลองทดสอบกับพ่อกับแม่นะ เอาผ้ารุ่นใหม่กับผ้ารุ่นเก่ามาให้ดู อันไหนเก่ากว่ากันอันไหนเก่ากว่ากันเขาก็รู้นะแบบดูก็รู้ดูแบบคนแบบไม่มีความรู้เลยนะเว้ยไม่รู้ตะเข็บเดียว ไม่รู้ว่าเก่าไม่รู้ว่าใหม่แต่ว่าถึงเวลาเขาจับดูเขารู้ว่าเนี่ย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 ของมันมันเก่านะมันเก่านะนี่ฮะ เนี่ยทรงเสื้อยาวๆนิดนึงนะครับเอาไว้ใส่ในกางเกงนะราคาเท่าไหร่อย่างตัวนี้ผมน่าจะขายอยู่ที่ประมาณ หมื่นหกพัน นะครับอันนี้ The Smiths ครับ The Smiths เนาะ The Smiths อันนี้เป็น Meat is Meat is Murder นะตัวนี้ก็เป็นอกสิบเจ็ด สิบแปดนะนี่ ตรงสกรีนก็จะกลายเป็นรูปทหารเห็นไหมเนี่ยนี่ The Smiths นะครับตัวนี้นะครับใครชอบนะอันนี้เป็น Warren G ครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นสายแรปทีสายฮิปฮอปเลย Westside Connection นะครับนี่ฮะลองดูนะ Warren G ครับตัวนี้นะครับดูดูกล้ามครับ G-Funk Era ครับอันนี้เป็น ตรงยุคเลยนะ นี่ฮะตะเข็บอ๋อตะเข็บคู่ยุโรปนะอันนี้เป็นงานเก้าสิบนะครับของ Warren G นะครับถ้าใครเคยฟังอ่ะ Warren G ผมบอกเลยว่าร้องแนวแบบคล้ายๆ อาร์ แอนด์ บี แต่ก่อนพวก Westside Connection มีมีอะ Warren G มี Ice Cube อย่างเงี้ยนะครับสมัยผมนะ ฟังพวก Cypress Hill พวกอะไรพวกเนี้ยยุคนั้นอ่ะแบบโคตรเจ๋งอ่ะนะครับ คือมันเป็นยุคหลังทูแพ็กอีกนะครับตัวนี้พวกนี้แต่ว่ามันดนตรีผมว่าเอาเรื่องอยู่นะตัวเนี้ยนะครับอย่างตัวนี้ฮะเนวาน่าครับอันนี้ของแท้นะเนวาน่าแขนยาวครับตัวนี้แขนยาวนะครับเป็นเด็กว่ายน้ำนะครับประวัติศาสตร์ประเทศไทยบ้านเรานะบ้านเราเคยขายตัวนี้ราคาสูงสุดประมาณ สี่หมื่นสองพัน บาทนะฮะมูลค่าตัวนี้ประมาณ สี่หมื่นสองพัน บาทแต่แต่ว่าใช้เวลาใช้ใช้คำว่าประมาณหนึ่งปีที่แล้วประมาณหนึ่งปีที่แล้วเนี่ย สี่หมื่นสองพัน นะตัวนี้นะตัวเนี้ยเนวาน่าเด็กว่ายน้ำตัวเนี้ยนะครับก็เป็นงาน bootleg รุ่นเก่าของแท้นะครับและที่สำคัญตัวนี้มันได้เป็นผ้าห้าสิบ ห้าสิบเป็นผ้าห้าสิบ ห้าสิบและเป็นแขนยาวซึ่งหายากมากหายากมากๆนะตรงนี้นะครับผมเคยขายไปแล้วตัวหนึ่งนะแต่ผมขายไปประมาณสองปีที่แล้วผมขายไป สามหมื่นหกพัน นะฮะนี่นะนี่ Manowar นะวันนี้ผมเพิ่งขาย Manowar ไปตัวหนึ่งผมขาย Manowar ไปตัวหนึ่งผมขายไปในราคา หมื่นสามเองโคตรถูกเลยตอนนี้มันสองหมื่นไปแล้วนั่น Manowar overprint นะครับนี่ Manowar ยุโรปตะเข็บเดี่ยวผ้าโคตรสวยเลย เนี่ย โดดเด่นเรื่องเนื้อผ้ามากนะครับตัวนี้นี่ครับเป็นเป็นรีวายป้ายนี้เลยนะนี่รีวายเจ็ดศูนย์นะเป็นโลโก้แขนจ้ำนะครับนี่รีวายของแท้นะนี่เป็นรีวายของแท้นะ นี่รีวายของแท้มันจะมีมีป้ายข้างลำตัวตรงนี้นะครับเป็นป้าย tag รีวายอย่างเงี้ยนะครับนี่ อันนี้เคยขายนะถ้าคุณมีถ้าคุณเจอนะถ้าถ้าคุณเจอเป็นงานเก่านะ ไอตัวเนี้ยผมเคยขายไปหมื่นหกแต่ตัวเนี้ยผมยังขายไม่ออกผมขายหมื่นหกเหมือนกันนะแต่ตัวนี้ยังยังขายไม่ออกนะแต่ผมเคยผมมีสองตัวผมขายไปตัวหนึ่งแล้วนะเป็นคลาสสิกโลโก้นะครับนี่ Two Horse Two Horse Band ที่เป็นลายดึงกางเกงของรีวายตัวนี้นะครับอันนี้ก็เป็นรีวายอีกตัวหนึ่งครับเป็นรีวายที่เป็นรีวายดึงเชือกนะนี่ป้ายครบป้ายแคร์ครบป้ายอะไรครบนี่เป็นรีวายอ่า เป็นแขนยาวด้วยนะตัวนี้นะครับผมเอาออกก่อนนี่ฮะรีวายนะเห็นไหม detail สวยอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยราคาขายเคยสูงสุดประมาณตัวละสี่ห้าหมื่นเหมือนกันนะครับช่วงที่มัน peak ๆอ่ะแต่ตอนนี้ผมขายตัวล่าสุดผมขายไปสามหมื่นนะครับแต่ตัวนี้น่าจะแพงกว่านะ ตัวนี้มันเป็นทรงแบบแขนยาวด้วยผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับเนี่ย นี่นะรีวายนะครับคลาสสิกมากเป็นคลาสสิกอันนี้เจ็ดสิบนะครับคลาสสิกจริงๆนะครับพี่ครับเสื้อยุคไหนที่เขาเรียกว่าวินเทจครับ ก็ประมาณตั้งแต่ปีสองพันลงไปนะครับประมาณสองพันผมลืมอ่ะอันนี้เป็นโพเวลนะพี่นะ นี่เป็นโพเวลรุ่นเก่าพี่อันนี้คือ คือผมบอกก่อนนะโพเวลเนี่ยผมเคยดูหนังสือหนังสือของโพเวล หนังสือพวกเสื้อสเก็ตรุ่นเก่านะครับเคยดูหลากหลายดูตามเว็บไซต์แต่แต่ตัวเนี้ยผมเพิ่งเคยเห็นโพเวลตัวนี้อยู่ประมาณปีเก้าสิบนะครับซึ่งหายากมากได้ป้ายทูเทคด้วยพี่เป็นโพเวลลายนี้ฮะเป็นสายสเก็ตนะครับลองดูนะแล้วโคตรสวยแล้ว deadstock นะครับ นี่นะตอกโพเวลตอกปีด้วยนะครับเนี่ย no skateboarding คือลายนี้โคตรจ้าบอะ no skateboarding ห้ามเล่นสเก็ตนะครับเป็นของสายโพเวลนะแต่ว่าเด็กสายโพเวลก็คือเนี่ยเสื้อสเก็ตรุ่นอ่าอันนี้อันนี้อันนี้คือเป็นเสน่ห์ยุคเสื้อเก้าสิบเสื้อสเก็ตยุคเก้าสิบแท้ๆเลยนะเก้าสิบแบบเก้าสิบแบบ กลางๆถึง late late เก้าสิบสังเกตป่ะครับมันจะสกรีนโลโก้ตรงกลางเล็กๆแล้วสีที่ใช้จะไม่ใช่สีดำสีขาวจะใช้สีที่เป็นสีแบบ alternative แบบก็คือทางเลือกอื่นที่ไม่ใช่ดำกับขาวก็คือจะเป็นแบบสีอย่างเงี้ยไม่แดงแจ๊ดก็เป็นแดงเลือดหมูไม่น้ำตาไม่ไม่ส้มก็จะเป็นน้ำตาลอมๆหม่นๆอย่างเงี้ยเขียวก็ไม่เขียวแจ๊ดเป็นเขียวขี้ม้าเนี่ยอันเป็นเป็นเทคนิคเป็นสีที่เขาใช้ในยุคเป็น วัฒนธรรมเสื้อในยุคเก้าสิบนะครับมันเป็นความขบฏ ถ้าเราสัมผัสได้มันจะเป็นคล้ายๆเป็นความขบฏความต่อต้าน mainstream ของยุคนั้นนะครับอย่างพวกเนี้ยตัวเสื้อก็มีการต่อต้านของ mainstream ก็คืออย่างเงี้ยมันเป็น no skateboarding อ่ะเห็นไหม เนี่ยห้ามเล่นสเก็ตแต่แม่งเล่นอ่ะโคตรเจ๋งเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นโพเวลอีกอันหนึ่งนะโพเวลนะครับคือเสื้อที่สวยพวกนี้อันนี้หาดูยากหาดูยาก ผมเพิ่งเคยเจอตัวแรกนะครับคืออย่างอย่างลายเนี่ยผมยังเคยเจอคือโพเวลเอาลายของ Slayer มาทำนะครับอันนี้เป็นโพเวลที่เอาลายของ Slayer มาทำนะครับเนี่ย เนี่ยเป็นโพเวลเหมือนกันนะเป็นโพเวลสายสเก็ตเหมือนกันนะครับตะเข็บเดี่ยวด้วยนะครับ ยู ทู คือผมบอกก่อนว่าถ้าเป็นเสื้อ ยู ทู เนาะถ้าเป็นเสื้อ ยู ทู เราก็จะคุ้นคุ้นลายคุ้นลายเขาเรียกว่า คุ้นลายที่แบบเราเจอบ่อยๆนะครับ แต่ว่าพอพอพอเขาเห็นลายเนี้ยผมเลยต้องเก็บคุณลองดูดิมันสวยไหมล่ะ มันเป็นงานแบบสกรีนสกรีนแบบ bootleg อะ แล้วก็แบบลายเส้นแบบจ้าๆแบบไม่เคยเห็นที่ไหนนะครับ ลองดูนะ The Joshua Tree ครับหนึ่งเก้าแปดเจ็ดแล้วไซส์สวยครับผ้าบางสวยแล้วดูลายครับโอ้โหแบบ สกรีนแบบนี้นะครับ ใครที่สะสมเสื้อยืดวินเทจนะ เป็นป้าย hand text ผ้าห้าสิบห้าสิบไซส์ large อกประมาณยี่สิบอย่างเงี้ยนะฮะคือผมบอกเลยว่า คือมันต้องเก็บอะคือ เอาง่ายถ้าสมมติว่า ยู ทู เนี่ยคนอาจจะไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ใช่ไหมแต่พอเป็น ยู ทู บางลายอ่ะพอเป็นเสื้อบางลายเนี่ย ผมบอกว่ามันต้องเก็บดูสกรีนเลย นะฮะคือต้องเก็บอะนะครับ บอกไม่ถูกอะแต่ต้องเก็บอะนะฮะ ยู ทู อย่างเงี้ยนะอ่ะอ่ะอย่างนี้วงวงวง Yes เหมือนกัน วง Yes อย่างเงี้ยนะฮะลองดูนะ ผมบอกเลยเพลงไม่เคยฟังเลยแต่แบบวงเนี้ยผมเจอเขาเรียกว่าผมเจอวงเนี้ยเรื่อยๆลายหายากเจอเรื่อยๆนะแต่ว่าพอมาเจอตัวนี้เนี่ยต้องเก็บคุณลองดูดิอันนี้เป็นวง Yes คุณอาจจะเคยเห็นนะผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยเห็นนะแต่ผมบอกตรงๆว่า อันเนี้ยมันไม่ใช่ลายที่เราเคยเห็นปกติเว้ย มันจะหายากกว่าลองดูนะลองดูนี่ฮะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเป็นสกรีนเต็มๆแบบ bootleg ครับ Yes หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งแล้วคุณดูลายหลังนะ เนี่ยผมเก็บนะครับอย่างเงี้ยโอ้โหแบบ เออเก็บไว้ก็ได้วะแม่งทำไมกูต้องรีบขายวะผมก็เลยคิดว่าบางอย่างเนี่ยเราต้องเก็บไว้เราต้องไม่รีบนะครับอ่ะตัวต่อไปครับไมเคิลแจ็คสันนะครับดูกันแบบไวๆคนลดแล้วนะฮะนี่ ไมเคิลแจ็คสันครับตัวนี้นะครับหนึ่งเก้าแปดสี่นะครับ The Victory Tour ใช่ไหม The Kansas City โอ้โหนี่มาทัวร์มามา Kansas นะครับ เนี่ยสกรีนแบบโบราณเลยคุณดูอันนี้คือไมเคิลแจ็คสันนะ เสื้อไมเคิลแจ็คสันที่เราเจอส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อไมเคิลแจ็คสันยุค เก้าสิบ หนึ่งเก้าเก้าสอง Dangerous Tour ที่มาไทยด้วยนะครับ อันนี้เป็นนี่ไมเคิลแจ็คสันดูสกรีนโบราณไหมฮะ น่าเก็บไหมน่าเก็บไหมฮะน่าสะสมไหมฮะนี่ ไมเคิลแจ็คสันนะครับนี่เป็นไมเคิลแจ็คสันยังแบบดำๆนะสีสกรีนสีน้ำตาลเนี่ยมาถึงสีผิวเขานะใส่ถุงมือสีขาวอย่างนั้นตัดกันเลยนะครับวิเวียนเวสต์วูดครับงานเก่าของอังกฤษเลยนะฮะลองดูนะตัวนี้ คือผมว่าคนที่สะสมพวกสายพวก วิเวียนเวสต์วูดพวกสายพังจะเข้าใจเนี่ยนี่คือรูเพียบเลยนะเนี่ยนี่เป็นลายนมไม่เฉยนะครับเป็นแค่ลายนมไม่เฉยนะครับแล้วเป็นสกรีน hand print แบบยุคนั้นเลยนะแล้วผ้าบางสวยมาก นะครับ ผิวยังดำอยู่เลยใช่ฮะนี่ฮะอันนี้เป็นวิเวียนเวสต์วูดนะฮะผ้าบางมุ้งแล้วแบบมีขาดมีรูคุณดูรูดินี่ดูรูดิ นี่คือแบบรอยรอยเก็บหมดเก็บหมดนะ นะครับแล้วหนังแท้นะผมให้ความรู้นะเสื้อตัวนี้ปลอมกันเยอะมาก ปลอมกันโคตรเยอะเป็นเสื้อเอาเอา เอาเสื้อผ้าเปล่ามา เอาเสื้อผ้าเปล่ามาแล้วมาทำปลอมโคตรเยอะผมบอกเลยถ้าของแท้นะครับถ้าของแท้ต้องป้าย Underworld ครับตัวนี้นะดูป้ายไว้นะเอาเป็นความรู้นะครับถ้าคุณมีนะนี่ เอาชิบหายแล้วไม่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 โฟกัสด้วยนี่ป้าย Underworld ตัวนี้นะครับแต่ว่าไซส์ส่วนใหญ่มันจะไซส์แบบไม่ค่อยดีอะนะครับไซส์มันจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ เพราะมันจะเล็กมันจะเล็กมันจะยืดได้อะมันมันไซส์รัดรัดรูปน่ะหนัง Trainspotting ใครเคยดูเรื่องนี้บ้างครับเนี่ยมันยืดได้เยอะนะครับมันเป็นแบบใส่แบบยืดๆนะครับด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะฮะนี่ หายากนะ นี่คือจัมต้องเป็นจัมส้มนะครับ Trainspotting นี้หายากมากนะครับหลักหมื่นฮะฝรั่งเล่นกันหลักหมื่นสี่ร้อยดอลลาร์โดยประมาณนะนี่ฮะ The Smiths อันนี้คืออะไรคือผมคือเสื้อที่ผมจะเก็บนะ ขอบคุณจอย คุณจอยนะฮะ คุณจอยห้าสิบดาวฮะห้าสิบดาวขอบคุณมากครับ ชอบเลนตันขอบคุณมากครับ อันนี้เป็น The Smiths ครับ The Queen is Dead นะฮะ นี่นะครับ The Smiths นะครับ อันนี้เป็นงานประมาณปี สองพัน พอดี สองพัน สองพันหนึ่ง นะครับ นี่ฮะ เอ ซี ดี ซี ฮะ เห็นไหมเดี๋ยวให้ดูลายนี้ คุณดูลายลายนี้นะครับ เราอ่ะจะไปคุ้นชินกับพวก เอ ซี ดี ซี Overprint กับงาน เก้าสิบ แต่คุณรู้ไหมว่าเนี่ย ผมจะให้ดู เอ ซี ดี ซี ลายนี้นะครับ ถือว่าสำหรับสำหรับผมเนี่ย เนี่ยคือเสื้อของของที่หายากมากจริงๆนะ เสื้อตัวนี้เนี่ยจะอยู่ประมาณต้น แปดสิบ หรือผมไม่แน่ใจอาจจะอยู่ เจ็ดสิบเก้าถึงแปดสิบ ต้นๆนะครับ เป็น เอ ซี ดี ซี ยุคแรกๆ แล้วก็ลายสวยมากๆนะ เป็นยุคแรกๆ ที่เขาเริ่มทำลายเริ่มสวยแล้วนะครับ มีความคลาสสิกของตัวสกรีนนะ ลองดูนะนี่ฮะ เอ ซี ดี ซี Highway to Hell นะครับ ตัวนี้น่าจะ หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า นะ น่าจะ หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า นะครับ แล้วเป็นแขนกุดเดิมๆนะ เป็นแฟชั่นยุคสมัยนั้นนะครับ ก็คือคนจะใส่แบบเนี้ยนะครับ เนี่ย และเทคนิคการสกรีนนะ เทคนิคการสกรีนเป็นเป็นของของยุคนั้นเลยนะฮะ เป็นของยุคนั้นเลยนะครับนี่ฮะ อันนี้คือหายากนะผ้าขาวเนี่ย ผมเคยขายไปตัวละหมื่นสองในยุคที่พวกพวกปีลึกๆเนี่ยเขาฮิตกันเยอะๆนะครับ อย่างเนี้ยนะครับ เคยขายไปตัวละหมื่นสองแต่ปัจจุบันราคาน่าอยู่ที่ประมาณเนี่ยเจ็ดพันแปดพันตัวนี้ผมขายอยู่แปดพันเก้าเนี่ย ขายอยู่แปดพันเก้านะครับ ตัวนี้มันก็หายากนะครับ ของหายากของของลึกๆนะครับเอามาให้ได้ดูกันนะ อันนี้เป็นเสื้อของจอห์นนี่วินเตอร์ครับ อันนี้ The Smiths อีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็เป็น The Smiths อีกตัวหนึ่งครับ หายากนะที่จะมันมาเจออยู่พร้อมๆกันอย่างเงี้ย อันนี้ The Smiths ครับ แต่สภาพแบบบางมุ้งเลยนะ The Smiths อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะฮะนี่บางมุ้งเลยดีเดือนะป้าย Signal แล้วเป็น The Smiths นะครับ Head Full of Horror นะครับ ตัวนี้ หายากหายากนะให้ดูกันอ่าตัวนี้ครับจอห์นนี่วินเตอร์ครับ ก็เป็นสายบูสายร็อกอเมริกันร็อกรุ่นเก่าๆนะตัวนี้นะครับ ผมชอบเทคนิคการสกรีน แล้วก็ทรงเสื้อเนื้อผ้าเขา อันนี้เป็น Hanes ป้ายดำอย่างเงี้ย Hanes โบราณเลย Hanes โบราณเลยอย่างเงี้ยนะครับนี่ Hanes รุ่นเก่าเลย แล้วก็เป็นสกรีนแบบสกรีนแบบโบราณคุณลองดูดิ ประมาณ สี่สิบห้า ปี อายุเสื้อประมาณ สี่สิบห้า ปีเกือบ ห้าสิบ ปีแล้ว อีกแป๊บเดียวก็ ห้าสิบ ปีแล้ว เก่าแบบโบราณลึกเลยนะฮะ โอ้ของจริงนะฮะ นี่ครับ อันนี้เป็น Sonic Youth ตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้สวยๆเลยนะครับ อ่า ผมจะบอกนะ ของแท้ของแท้นะครับ โทนต้อง คือตัวนี้ของปลอมค่อนข้างเยอะ ถ้าสังเกตของแท้ให้สังเกตตรงโทนสีตรงนี้นะครับ โทนสีของรุ่นเก่ามันจะเป็นสีแบบไม่ไม่แปลดนะครับ ถ้าเป็นโทนสีของรุ่นรุ่นใหม่ๆเนี่ย อ่าที่เขาปลอมนะครับ สีมันจะสีชมพูมันจะโดด แล้วสีน้ำเงินมันจะโดดกว่านี้นะฮะ นี่นะ แล้วก็เรื่องของเนื้อผ้า ตัวนี้ไม่ต้องเซียนก็รู้ว่าจับจับผ้าดูก็น่าจะรู้ว่าเป็นป้าย Statesman นะครับ เย็บเดี่ยวบนแล้วก็ล่าง โอ้ล่างเดี่ยวด้วยว่ะ เป็นฟุตหรือเปล่าวะเนี่ย ถ้าล่างคู่นี่เป็น Statesman แต่นี่ไม่ใช่ คือผมมีหลายตัวนะฮะเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยนะฮะ Sonic Youth แล้วมาดูทีเด็ดครับเสื้อตัวนี้เนี่ยมีฝรั่งมาขอซื้อผมที่สามหมื่นห้าผมไม่ขาย เพราะผมขายเท่าไหร่วะ ผมขายหนึ่งแสนบาทครับ มีฝรั่งคนหนึ่งขายเกินนี้นะครับ มีฝรั่งคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของเพจเกี่ยวกับพวกพวกสายพวกเขาเรียกว่าสายสาย grunge อะพวก Alice in Chains เขาจะขาย Alice in Chains ขาย Nirvana ขายพวก Sonic Youth พวกอะไรพวกนี้นะครับเขาจะขายเขาจะเล่นกันแรงนะตัวนี้เขาขายเกินผมผมบอกว่าตัวนี้ผมขายหนึ่งแสนบาท ก็ก็ฟังดูเกินจริงนะครับแต่เสื้อเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อของ Sonic Youth นะครับเป็นเสื้อของ Sonic Youth ในยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด นะครับมีข้อมูลชัดเจนว่าคนที่ผลิตเสื้อตัวนี้คือดอนล็อกดอนล็อกคือศิลปินที่ทำทำงาน artwork ยุคนั้นนะครับยุค แปดสิบ ยุค เก้าสิบ นะครับ ลายที่เขาทำเช่น Butthole Surfers ที่ลายดังๆอ่ะนะที่ตัว สี่ห้าหมื่น ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่เขาทำในปี แปดแปด แล้วก็เขาก็เป็นคนที่ยังมีชีวิตอยู่นะแล้วเขาให้ข้อมูลว่าตัวนี้เขาทำแล้วทำมาจำนวนที่ค่อนข้างน้อยนะครับเป็นเป็นของสะสมของนักสะสมดีกว่านะครับผมดันได้มาตัวนี้อยู่กับผมมาประมาณ ห้าหก ปีแล้วนะฮะอยู่กับผมมาประมาณ ห้าหก ปีแล้วนะครับตัวนี้นะครับ Sonic Youth ตัวนี้ฮะ สวยไหมฮะ เป็นงาน hand print นะครับตัวนี้เป็นเทคนิคที่เรียกว่า hand print หรือว่า silk screen นะครับเป็น silk screen เป็น hand print นะครับตัวนี้นะ นี่นะเป็นอิลูมิเนติเป็นลายแบบโคตรมันนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นงาน hand print ในยุคนั้นนะครับตัวนี้หายากมากๆครับใช้คำว่าหายากมากๆครับเนี่ยสองตัวนี้เนี่ยสองตัวนี้ก็น่าจะประมาณ แสนห้าไปแล้วนะครับประมาณถ้าขายก็จะขายประมาณแสนห้าสองตัวซึ่งซึ่งมูลค่าก็ก็ ล้ำอ่ะแถมตัวนึงอ่ะแสนห้าถ้าแสนห้าเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่ง ถ้าแสนห้าแถมตัวนี้อีกไปอีกตัวหนึ่ง Sonic Youth ตัวนี้ของแท้นะประมาณเก้าสิบนะตัวนี้ ก็เป็น Sonic Youth เหมือนกัน นะเป็นลายเครื่องซักผ้าของแท้นะครับตัวนี้ของปลอมค่อนข้างเยอะนะถ้าของปลอมเนี่ยสกรีนตรงนี้เหนียวเหนอะเลยนะอันนี้ของแท้นะครับ